สวัสดีนะครับผม ผมเองครับ วันนี้จะมาตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ และคำท้าเหมือนเดิม ก็เอาของเก่าๆมาด้วยนะ เออเอาของเก่ามาด้วย เอาของเก่ามาครับ ของเก่าเนี่ยก็ไม่ได้ทำมาอันหนึ่งของขวัญ ก็อ่ะเอาคำถามแรกไปเลยกันนะ คิดเองก่อน โอเคนะ ไปคำถามแรก ข้อแรกชื่ออะไรอ่ะ ผมนามปัดครับทำไมชื่อนี้อ่ะไม่รู้ครับ เราชอบชื่อนี้หรือเปล่าไม่รู้ครับ แต่อะไรไม่ได้หลัก อืม อ่าไม่มีครับ ไม่ใช่ไม่มีครับ เกิดวันไหนสามสิบครับ ชื่อตัวหนังสือ N ซัดขึ้นมาตัวหนึ่งอ่าตัวซัดครับ เลขหนึ่งของชื่อตัวไหนเพราะอะไรชอบเลขสามสิบเพราะว่า เฮ้ยมันดี เลขกลุ่มอะไรกลุ่มบีครับ จะเป็นของคุณ ผู้ชายที่อ่าไม่ชอบแกล้งครับ จะให้ชอบความแก้สิ่ง ก็จะเป็นอ่านหนังสือเล่นเกมครับ คำพูดติดปากผมครับ เอ๊ะผมไง อืมคุณในสีผมสีอะไรสีดำ คนที่เห็นและหนังสือ เอ่อ อะไรวะเอ่อ ช็อกโกแลตครับขนมมันก็ได้ไม่ช็อกโกแลต เอ่อ ของข้อดีของตัวเองคืออะไรอ่ะไม่แก่ครับ เวลาว่างจะทำอะไร เล่นเกม ถ้าพรุ่งนี้ผมจากโลกนี้เป็นวันสุดท้ายมีผัวครับ คุณขับรถเป็นหรือเปล่าไหมครับคิดว่าคุณหน้าตาดีไหม ไม่ครับอยู่มอเลยไม่ได้อยู่มอครับผมอยู่ปสาม คุณทำอะไรเป็นอย่างแรกตอนเช้าเล่นโทรศัพท์ครับ ถ้ามีคนชมว่าคุณหน้าตาดีตอบไงขอบคุณครับ ชอบใส่แหวนปะไม่ครับทำไมอ่ะ มันมันมันหวานเกินไปครับหวาน เราชอบใส่นิ้วอะไรหรอชอบใส่นิ้วกลางครับ ทำไมอ่ะ อ้าวไม่รู้เหมือนกันครับ ของชอบกินมากๆเลยอะมาม่า กับ ช็อกโกแลตครับกับน้ำแหละ ขอให้กินไม่เป็นอ่ะพะโล้กับราดหน้าครับที่จริงผมเคยกินแต่ว่าผมไม่ชอบ มาม่ากับไวๆชอบกินอะไร ไวๆครับอร่อยดีแต่เป็นมาม่าผมก็เคยกินนะแต่ต้มยำกุ้งอร่อย อ๋อที่อยากกินอะไรมากที่สุดหรอ ก็มาม่าครับ สิ่งที่คุณสีที่คุณชอบมากที่สุดก็เป็นสีแดงเขียวฟ้าครับ ทำไมอ่ะมันดูสวยดีครับ หนังสือที่ไม่ชอบชมพูม่วงครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบท่าเท่าไหร่นะดูหนังลง ลงเรื่องอะไรมันร้ายผมไม่เคยดูนะ ดูกับใครไหมไม่เคยดูครับหนังที่ชอบที่สุดล่ะ หนูขอหนังภาพยนตร์ได้ไหมอะไม่ใช่หนังภาพยนตร์ดิหนังที่เล่นเป็นอันนั้นอะหนังแม่หนังเลยวะ ที่มันชื่อชื่อไม่ใช่หนังภาพยนตร์เว้ยเอ้ผู้ใหญ่สกันนางสี ทองพญาเย็นช่องสามสิบเอ็ดไปดูได้ครับ อ่า ฟังเพลงอะไรอยู่ตอนนี้ไม่ได้ฟังเพลงครับ ชอบเพลงแนวไหนอะแนวเกมเกมครับแนวเกม Five Nights Funkin' ครับ นั่นแหละครับผมชอบ เพลงอะไรที่คุณชอบร้องเพลง เพลงวิเจ็กเพลงแรกครับ วิเจ็กเพลงแรกของเกม Five Nights Funkin' ครับ อ่ะ ต่อครับ ตอนนี้ชอบเพลงอะไรมากที่สุด ทิกกี้เป็นทิกกี้ Five Nights Funkin' นักร้องที่ชอบ อ่าใครวะ จำไม่ได้ละมันไม่บอกกันเขาจะทายเวลาตอนเจอเรื่อง ต้าไม่ได้พูดครับ นั่นแหละ ถ้ามาถ้าให้ไปเที่ยวจะไปที่ไหนเหรอครับเชียงใหม่ครับ ทำไมล่ะผมเคยไปแล้วรอบสองไอ้รอบแรก แต่ตอนเนี้ยไปไม่ได้ครับโควิดอยากไปสุดเลย ไปกับใครไหมไปกับใครพ่อกับแม่แล้วก็ย่าปู ก็มีแฟนคนแรกตอนอายุเท่าไหร่ไม่ครับไม่มีแฟนครับโสดตลอดครับ ตอนนี้ตอนนี้มีคนชอบอยู่หรือเปล่าไม่รู้เขาไม่มีคนชอบเลยเพราะอะไรอ่ะ ไม่รู้ครับเพราะตัวหน้าตาไม่ดีเลยทั้งนี้นะจะข้อสี่สิบเก้าเขาเป็นคนยังไงหรอไม่มีครับไม่ได้เป็น นักข้อสี่สิบเก้าห้าสิบห้าเขารู้เปล่าว่าคุณชอบอ่ะไม่รู้ครับ ตอนนี้เขากับคุณเป็นแฟนกันหรือเปล่าไม่เป็นครับ แล้วตอนแล้วคุณคิดกับตอนชอบคนอื่นหรือเปล่านอกจากเขาอ่า ไม่ครับไม่มีอะไร คือแอบรักรุ่นตัวเองปะมาแอบนิดหน่อยครับ ทำไมอยากเขาไม่ได้จอยย่อน่ารักดีครับแล้วนะ